นำไปเรื่อยๆนะครับ ลูกไม่ได้ยากแล้วนะครับ
Thirty-five.
แล้วก็มีเหลืองเป็นการันตีให้ด้วย สำหรับ จอห์นนะครับ มาถึงตรงนี้นี่ จอห์นเหมือนเสือกำลังจะตะปบเหยื่อฮะ
Forty-three. Forty-four.
นำไปสี่สิบสองแต้มแล้วครับ
Fifty. Fifty-one.
อืม เล่นชมพูแล้วก็มาสกิดแดงเปิดได้นะครับ นี่ครับมาเตะแดงนิดๆเปิดแดงออกมา คู่นี้ใครชนะจะไปเจอกับรอนนี่นะครับในรอบแปดคน
Fifty-seven.
ก็จะเล่นกันเป็นคู่สุดท้ายของวันพรุ่งนี้ครับ
Fifty-eight.
พรุ่งนี้ในช่วงค่ำนะครับสามทุ่มจะเป็น มาร์ค อาเลนเจอกับเซลบี้ก่อนเป็นคู่แรก ตามมาด้วยลูก้าบรูเซลเจอกับอาริคาเตอร์ ช่วงดึกตีสองจัดทรัมป์จะเจอกับชอนเมอร์ฟี่เป็นคู่แรกนะครับ ตามมาด้วยรอนนี่โอซัลลิวัน กับผู้ชนะของคู่นี้นะครับ ก็รอบ quarter final จะเล่นกันวันพรุ่งนี้วันเดียวจบเลยครับ แล้วก็ในวัน
Sixty-three.
สุดท้ายครับ ก็จะเล่น semi-final สองคู่ แล้วก็จะชิงให้จบในวันนั้นเลย
Sixty-four.
แชมป์รายการนี้จะได้รับเงินถึง สิบเอ็ดล้านสามแสนบาทนะครับ ส่วนรองแชมป์นั้น ห้าล้านหกแสนบาท โอ้ ไม่ลงแต่ ก็ยอมนะครับ
John Higgins, sixty-four.
เรียบร้อย จอห์นฮิกกินส์นะครับ เอาชนะมาร์ควิลเลียมส์ไปด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง เฟรมนะครับ แล้วก็จะเข้าไปเจอกับรอนนี่ <coughs> ในคืนวันพรุ่งนี้คู่สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราฟังสัมภาษณ์กันนิดนึงครับ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์ทั้งผู้แพ้แล้วก็ผู้ชนะนะครับ <laughs> วันนี้วันเดียวจอห์นทำเงินถึง สองล้านสองแสน เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ก่อนครับก็ <coughs>